สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังนักวอลเลย์บอลสาวไทยแห่กันไปเล่นในลีกต่างประเทศ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังนักวอลเลย์บอลสาวไทยแห่กันไปเล่นในลีกต่างประเทศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นเจ้าของโพสต์นะครับ โดยเขากล่าวว่า ทัดดาวกำลังจะบินไปที่ประเทศญี่ปุ่นวันนี้เพื่อเข้าร่วมกับทีม JT Marvelous จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ว้าว ทีม JT คือทีมที่เคยมีมิไฮโลวิชและดรูสร่วมทีมอยู่ด้วย มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่รู้ว่าดรูสจะแบกทีม JT อีกหรือไม่ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขอให้บุยงานได้ไปด้วยเถอะนะ ถ้าหากมีความพยายามอะไรก็เกิดขึ้นได้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า หลังจากที่บุยงานได้รับบาดเจ็บ ดูเหมือนว่าจะเล่นช้าลง คงจะเป็นไปไม่ได้หรอก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมของทัดดาวกับทีมของทันทุย ทีมไหนแข็งแกร่งกว่ากันหรอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ทีมของทัดดาวคือแชมป์เก่านะ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า 1 ทีมเป็นทีมอันดับท็อป ส่วนอีก1ทีมเป็นทีมอันดับบ๊วย ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า 1 ทีมเป็นทีมแชมป์เก่า ส่วนอีก1ทีมเป็นทีมระดับพื้นๆ แค่นี้ก็พอรู้แล้วว่าทีมไหนดีกว่ากัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาตั้งคำถามว่า ใครมีข้อมูลของผู้เล่นชุดนี้ในลีกตุรกีบ้าง ในวงเล็บหมายถึงอัจฉราพรนะครับ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า อัจฉราพรสูงพอๆกับกาบี้เลยใช่ไหม แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า กาบี้สูง 1.8 เมตร ส่วนอัจฉราพรไม่แน่ใจ แต่ก็น่าจะสูง 1.8 เมตรเช่นกัน ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ใช่แล้ว ทั้งสองคนนี้สูงพอๆกัน ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์เกี่ยวกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามกันบ้างนะครับ โดยท่านแรกเป็นผู้โพสต์กล่าวว่า มองไปที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยสิ พวกเขามักจะสร้างสรรค์โอกาสให้กับนักกีฬาได้ไปลับฝีมือในเวทีระดับทวีป แม้ว่าสถานการณ์โรคระบาดของพวกเขาจะรุนแรงกว่าเวียดนามก็ตาม เมื่อพูดถึงสมาคมวอลเลย์บอลของพวกเรา ฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดละ มุมมองท่านต่อมาครับ รู้สึกเบื่อหน่ายสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามจริงๆ ควรจะมีการเลือกผู้บริหารคนใหม่ที่มีใจในการหาทุนเหมือนกับฟุตบอล แต่ถ้าหากยังคงเป็นแบบนี้อยู่ต่อไป ก็จะเป็นการเผาผลาญความสามารถของนักกีฬา ช่วงชีวิตของการเป็นนักกีฬามันสั้น ประมาณแค่ 10 ปี ดังนั้นจึงจำเป็นต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้พวกเขาได้แข่งขัน ลับฝีมือ และพัฒนาตัวเอง เวียดนามไม่ได้ขาดแคลนนักกีฬาที่มีความสามารถ เพียงแต่ขาดผู้นำที่มีหัวใจและวิสัยทัศน์ก็เท่านั้น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สมาคมไหนจะสร้างสรรค์โอกาสให้กับคุณได้ ถ้าหากคุณต้องการที่จะได้รับโอกาส คุณจะต้องสร้างจากฐานแฟนคลับ และความสามารถของตัวนักกีฬาเองไม่ใช่เหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สมาคมของพวกเรามีแต่ความละโมบโลภมาก พอพูดถึงสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของไทยและฟิลิปปินส์แล้ว ก็ต้องย้อนกลับมามองสมาคมของเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า นักกีฬาไทยเรียนรู้จากประสบการณ์ ส่วนนักกีฬาเวียดนามใช้พละกำลังในการต่อสู้ โดยไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย ดังนั้นหยุดเข้าร่วมซะเถอะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ประเทศไทยทุ่มเงินอย่างมหาศาล และเป็นความจริงที่ว่าประเทศไทยได้เข้าร่วมในรายการระดับโลกมาอย่างมากมาย ฉันคิดว่ามันก็น่าจะสนุกดีนะ กับการได้ไปท่องโลกกว้าง และทีมส่วนใหญ่ที่พบกับทีมไทยก็มักจะได้แต้ม แต่ถึงอย่างไร การได้ไปเล่นที่นั่นมันก็สนุกและได้เรียนรู้ประสบการณ์ และสุดท้ายแล้วก็ได้เป็นเจ้าแห่งอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันมองว่าประเทศไทยมีสื่อที่ดี และมีสถานะทางการเงินที่ดีกว่าเวียดนาม นอกจากนักกีฬามีรายได้จากเงินเดือนแล้ว ยังมีรายได้จากโฆษณาและอื่นๆอีกด้วย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม เกี่ยวกับเจเนอเรชันใหม่ของไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมกันบ้างนะครับ โดยท่านแรกเป็นเจ้าของกระทู้กล่าวว่า ถ้าหากทีมชุดนี้ของไทยลงแข่งขันกีฬาซีเกม คิดว่าพวกเขาน่าจะครองความเป็นเจ้าซีเกมไปอีก 2-3 สมัย มุมมองท่านต่อมาครับ อัจฉราพรและชัชชุอรเดินทางไปเล่นที่ตุรกีแล้ว พวกเขาน่ากลัวมาก แต่ไม่รู้ว่าถ้าหากไม่มีนุสราแล้ว แนวเล็บมีพรพันธ์ พวกเขาจะยังคงเล่นดีอยู่อีกหรือไม่ แต่ถ้าไม่แล้วยังไงต่อ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า อัจฉราพรมีรายชื่อติดทีม top scorer ในลีกตุรกีด้วยนะ และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า คุณมีลิงก์ให้ดูไหม ในบรรดาผู้เล่นทีมไทย ฉันชอบอัจฉราพรมากที่สุดเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันคิดว่าผู้เล่นชุดนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับผู้เล่น6เซียนนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการรับบอลแรก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ทีมชุดนี้ตำแหน่งบอลเร็วแข็งแกร่งกว่าตำแหน่งตัวรุก ในความคิดเห็นของฉันนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเซอร์ไพรส์มากชัชชุอรไปอยู่ร่วมทีมกับอัจฉราพร มุมมองท่านต่อมาครับ ชอบสไตล์การเล่นของทีมไทย เวลาไปเล่นในรายการ Volleyball Nations League หรือ World Championship ทุกคนจะสู้อย่างเต็มที่ และบางครั้งพวกเขาก็สามารถเอาชนะบราซิลได้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แต่ฉันรู้สึกว่าจะแพ้ญี่ปุ่นในเรื่องของสมาธิและความขยันนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ใส่ชื่อพรพันธ์เข้าไปด้วยสิ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอพูดตามความจริงเลยนะ ตอนนี้พวกเราต้องไปสู้กับอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์แล้ว เอาชนะพวกเขาได้หรือยัง อย่าเพิ่งไปพูดถึงทีมไทยเลย ทีมเวียดนามเล่นช้า ส่วนทีมไทยมีสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ถ้าพวกเรามีมือเซตที่ดีกว่านี้ ฉันคิดว่าพวกเราก็ไม่น่าจะแพ้ให้กับทีมไทยนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า การที่จะเอาชนะทีมอื่นได้ มันขึ้นอยู่กับรูปแบบการเล่นด้วย สไตล์การเล่นของทีมไทยนั้นมีความทันสมัยมากกว่า และตีได้นิ่งกว่า และมันชัดเจนว่าบอลแรกของพวกเขานั้นก็ดีกว่าด้วย นี่ยังไม่กล่าวถึงทักษะความเป็นมืออาชีพ และความสม่ำเสมอที่ดีกว่าด้วยนะ และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้าหากมีมือเซตที่ดีกว่านี้ ฉันมั่นใจว่ารูปเกมการเล่นก็น่าจะดีกว่านี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามเราไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลย แต่เป็นเพราะว่าสมาคมวอลเลย์บอลของพวกเขานั้นยอดเยี่ยมมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาตั้งคำถามว่า แล้วพรพรรณอยู่ที่ไหน มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าทีมนี้บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เวียดนามแพ้ไทยแค่ในเรื่องของการลงทุน อยากให้เน้นในเรื่องของการพัฒนาพื้นฐานของวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาครับ มีแต่พวกเพอร์เจอร์เท่านั้นที่บอกว่าเวียดนามสามารถเอาชนะได้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมไทยแข็งแกร่งขึ้น แต่เวียดนามนั้นอ่อนลง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เฝ้ารอคอยซีเกมที่กำลังจะมาถึง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มีแฟนชาวเวียดนามบางคนกล่าวว่า ทีมชาติเวียดนามจะสามารถเอาชนะผู้เล่นรุ่นใหม่ของไทยได้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้าหากมองโลกในแง่ดี ก็สามารถเอาชนะได้1เซต แล้วเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ฉันคิดว่าไทยชนะ 3-0 เซต คอมเมนต์ท่านมาครับ ผู้เล่นชุดนี้ไม่ใช่ชุดเยาวชนอีกต่อไปแล้ว พวกเขาผ่านเวทีระดับโลกมาแล้ว มีประสบการณ์มากมาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมชุดนี้ไปแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติมาเป็น 10 ปีแล้ว ประสบการณ์มากมาย ไม่ใช่เด็กอีกแล้ว ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังชัชชุอรย้ายไปเล่นในลีกตุรกีกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นผู้โพสต์กล่าวว่า ตามการรายงานข่าวของ SMN Volleyball ชัชชุอรจะไปเล่นในลีกตุรกีในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 แม้ว่าจะยังไม่ระบุว่าเป็นทีมอะไร แต่การได้ไปเล่นลีกตุรกี ซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่มีความเป็นมืออาชีพ และเก่งในกีฬาวอลเลย์บอล ก็จะทำให้ชัชชุอรพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น และชัชชุอรยังเน้นย้ำด้วยว่า ถ้าหากจบฤดูกาลแล้ว เธอยังคงต้องการที่จะกลับมาเล่นให้กับนครราชสีมาอยู่ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันรู้สึกว่าชัชชุอรนั้นแข็งแกร่งกว่าโฟทีอีกนะ ในวงเล็บความคิดเห็นส่วนตัว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า นักกีฬาไทยได้รับการฝึกฝนที่ดีกว่าเวียดนาม แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ฉันมั่นใจว่าเวียดนามคงจะไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นแชมป์ซีเกมแล้วตอนนี้ ผู้เล่นที่น่ากลัวที่สุดของทีมไทยคือชัชชุอร น่าเศร้าสำหรับเวียดนามนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ในบรรดาผู้เล่นเยาวชนของไทย ฉันรู้สึกชื่นชอบและประทับใจเด็กคนนี้มากที่สุดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เด็กคนนี้สามารถตีได้สูงพอๆกับกงเซียงอยู่ของจีนเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เธอไปอยู่ในสโมสรระดับกลางๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า สุดยอดไปเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทยสร้างโอกาสให้กับนักกีฬาของพวกเขา โดยให้ไปหาประสบการณ์จากทั่วทุกมุมโลก ขณะที่เวียดนามอ้างว่าจะเอาชนะพวกเขาได้ แต่ไม่เห็นจะลงทุนอะไรบ้างเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เนื่องจากบอล2ของทีมชาติไทยนั้นยอดเยี่ยมมาก ทำให้เธอทำแต้มมากมายได้อย่างง่ายดาย เมื่อ 2 ปีก่อน เธอไปเล่นให้กับทีม PFU Blue Cat ซึ่งเป็นสโมสรที่ 4T อยู่ ประสิทธิภาพก็ยังไม่สูงมากนัก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยถึงเอาพวกเขาออกไปฝึกฝนข้างนอก ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังอัจฉราพรติด 5 อันดับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 1 ของลีกตุรกีฤดูกาล 2021-2022 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า วันก่อนเห็นพวกแอนตี้พูดกันว่าผลงานล้มเหลว แล้วจะไปเล่นลีกตุรกีเพื่ออะไร จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ก็นั่นแหละพวกแอนตี้ ถ้ามันจะเกลียดมันก็เกลียดอยู่วันยังค่ำโชคดีนะที่อัจฉราพรเก่ง ไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะกล้าหัวเราะอยู่อีกไหม มุมมองท่านต่อมาครับ อัจฉราพรผ่านบอลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลย เมื่อคืนก็ทำคะแนนได้มากกว่า 20 แต้ม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เบอร์ 7 เล่น 5 เซต ก็เลยทำคะแนนได้ 33 คะแนน และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ฉันคิดว่าอัจฉราพรน่าจะตีติดบล็อก เนื่องจากคู่ต่อสู้อีกฝ่ายมีรูปร่างที่สูงใหญ่มาก แต่ใครจะคิดล่ะว่าเธอจะเล่นได้ดีขนาดนี้ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังนักวอลเลย์บอลสาวไทยแห่กันไปเล่นในลีกต่างประเทศ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ